คำ สวัสดีหน่อยเร็ว ครับ กวักมือด้วยกวักมือ กวักมือยกหัวยกหัว เออ bye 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 โบกมือบนสูงบน bye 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 เออ bye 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 ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีหน่อยเร็วละ เสียงหน่อย เสียงหน่อยเร็ว ก็วันนี้เรามา หาอิหร่าของเรา อีละทำอะไรอยู่ ดู ทำอะไรนี่ฮะ เดี๋ยว ดู เดี๋ยว อีหลาคำแพงนะครับนี่ FC ก็เป็นอีกหนึ่ง สมาชิกของผมเองนะครับ เป็นลูกสาวของ พ่อมหาทองคำนะครับ ก็ตอนนี้น้องอายุได้ประมาณ3 ขวบแล้วนะครับ นั่นก็คือคุณแม่ของแกนะครับนี่ คุณแม่การดา คุณแม่การดา คำ สวัสดีหน่อยเร็ว ครับ กวักมือด้วยกวักมือ กวักมือยกหัวยกหัว เออ bye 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 โบกมือบนสูงบน bye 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 เออ bye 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 นี่คือพี่แสนคำนะครับ นี่คือพี่ชายของอีหลาเองนะครับ พี่ชายของอีหลา ก็ตอนนี้ ก็ประมาณ5 ปี 5 ปีแล้วนะครับ ก็พ่อของแกนี่ก็เป็นช้าง ซีโด ดูลักษณะแล้วก็น่าจะเป็นช้างสีโดนะครับ พี่แสนคำนะครับ ก็เป็น นักแสดงประจำศูนย์คดนะครับ ฝั่งนู้นก็ คุณพี่ลำไย คุณพี่ลำไยวัย ประมาณ18 19 ปีนี่แหละครับนี่ ก็เป็นลูกชายของพ่อเสกรุ่นแรกๆนะครับ รุ่นน่าจะเป็นน้อง ของพี่แซมสันอีกนะครับนี่ ก็จะเป็นรุ่น แรกๆเลยของพ่อเสกนะครับก็รุ่นราวคราวเดียว ของพี่แซมสันแหละครับนี่ ครับใบหูของแกก็ แม่ของแกนี่ชื่อว่า พังแอนนานะครับ พังแอนนา ก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในโครงการ พระอาณาจักรนะครับอยู่ข้างในนู่นนะครับ ข้างใน โอ้คำจ๋าคำโบกมือหน่อยโบกมือ โบกมือดีๆโบกมือโบกมือโบกมือนั่นแหละนั่นแหละ ก็เป็นนักแสดงนะครับนี่ วาดรูปนี่สวยครับ พี่แสนคำนี่วาดรูปได้ หลายอย่างนะครับ ได้ทั้งดอกไม้ก็ได้ ดอกกุหลาบก็ได้นะครับ ก็เป็นแบบคล้ายๆต้นไม้ด้วยมีภูเขาด้วยก็ได้นะครับนี่พี่แสนคำนะครับ ก็เป็น นักแสดง ได้ทุกอย่างครับชุดบาสชุดอะไรได้หมดนะครับ ท่าเด็ดของแกก็คืองัดนะครับแกชอบงัดนะครับ นี่ กินอย่างอร่อยอร่อยเลย กินเร็วๆเดี๋ยวงัดให้ FC ดูหน่อย คำ โอ้คำ ก็วันนี้อาจจะดู รถเยอะหน่อยครับ FC เพราะว่าวันนี้ เขานัดนะครับ นัดฉีดวัคซีนอยู่ที่ ศูนย์โคชศึกษานะครับ ก็ ฉีดทั้งควานช้างด้วย ฉีดทั้งชาวบ้านด้วย ฉีดกี่คนคุณแม่วันนี้ ก็ควานช้างกับชาวบ้านก็ประมาณ100
ตำบล มุนบะ
แต่ว่า ได้ยินข่าวมาเมื่อกี้ น่าจะฉีดประมาณ500คนครับวันนี้ ประมาณ500คนนะครับ ไอ้ผมก็ไม่รู้ว่า จริงหรือเล่นนะครับ แต่รถเยอะมากเลยนะครับ ข้างในเต็มเลยครับรถเยอะมากเลย รถเยอะครับวันนี้ นี่ก็แม่การดานะครับ ทับแล้วนะครับแต่ยัง ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ทับแล้วนะครับ ก็เป็นช้าง อายุประมาณ20ปีนะครับนี่ประมาณ20นะครับ คุณแม่การดา โอ้คำ งัดทั้งงัดหน่อยเร็วบนสูงบน งัดหน่อยงัดหน่อยงัดหน่อย สูงบนงัดหน่อยเร็ว ยกหัวยกหัว ยกหัว บนสูงบนบนสูง สูงบน ไอ้ซ่องทีบนสูงบน คำ บนสูงโบกมือโบกมือโบกมือ โบกมือโบกมือนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละงัดหน่อยงัดหน่อยงัดทางงัดงัดทางงัดให้ดูหน่อย โอ้ ผม ก็วันนี้ พามา รู้จัก อีกหนึ่งสมาชิก ของผมเองนะครับ ก็มี น้องคำแพงคุณแม่การดาพี่แสนคำแล้วก็พี่ลำไยนะครับ ก็ช่วงนี้เด็กดื้อนะครับช่วงนี้ คนนี้นี่ดื้อมากเลย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมอีละสวัสดีหน่อยเร็วละ